สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ใครเอ่ย ตอนไปกรุงเทพ ขอไปนอนบ้านน้องน้ำแข็ง น้องน้ำแข็งปฏิเสธน่ะ อยากรู้จัง ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียล ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยบอกว่า แม่งเอ้ย ทำไมพวกมันมึนกันจังขนาดนี้วะ อย่างน่ะ อย่างอายน่ะมีกันไหม ตระกูลโคตรมึน เกลียดสุดๆเลยกูนี่ ไม่มีอย่างอายกันเลยเนาะ คนเราสมควรจนถึงจน แล้วถึงจะรวยแต่ความที่เป็นคนขี้เกียจ สันดานเสียก็กลับมาจน เชื่อเถอะ ไม่มีความเกรงอกเกรงใจ นั่นมันบ้านแม่น้อง เขาจะสะดวกไหมล่ะ เคยตัว นึกว่าไปไหนมีคนนิยมชื่นชมต้อนรับ เมืองก็แค่ เชี่ยจนตอก ตกท่อ ตกทาง หลังพิงกำแพง หาทางช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วกู้ภัยแบบหมอปลาและเมียเข้าไปช่วยเหลือ ตอนช่วยทำ ตอนนี้แว้งกัดเหรอ ตีแม่งเลย เขาคงคิดว่าน่าจะได้เพราะเขาเจอกับแม่น้อง ครอบครัวน้องบ่อย แต่ปัญหาคือ ข่าวที่ว่า เรื่องหลานบ้าง เรื่องเนรคุณบ้าง เขาคงไม่อยากยุ่ง ให้ตัวเองเดือดร้อน เพราะน้องก็อนาคตยังอีกยาวไกล นอกจากบ้านแม่ตัวเองแล้ว เราว่าคนทั่วไปยากมากเลยนะ จะยกขโยงไปพักบ้านคนอื่น ขนาดบ้านพี่น้องแท้ๆ เรายังเกรงกลัว รบกวนลูกสามีเขา แต่นี่คนอื่นแถมไม่ใช่ตัวคนเดียว ลูกเมียพร้อมผู้ติดตามอีกเพียบ แถมไม่บอกล่วงหน้า เป็นใครก็คงช็อก อ้าปาก ถ้าจะไปนอนบ้านใคร คือรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ควรถามเขาก่อน วันเดินทาง ไม่ใช่ มาถามวันมาถึงเลย คนที่ดังอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้ดับแล้ว คนจันไลไม่น่าอาย ทั้งผัวทั้งเมีย มึนจริงๆเลยนะ ทำตัวแบบนี้รับไม่ได้เลยค่ะ และก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ว่าด้วยเรื่องค้าขาย ตลาดบ้านดาราเงียบเหงาซบเซา อย่างต่อเนื่อง เหมือนทุ่งหมาเมินแล้วนะ ชี้กระแสดราม่าขาลง ได้อย่างชัดเจน อุ๊บ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น คนแรกบอกว่า เขามีตังแล้วคงไม่เดือดร้อน มีเงินหลายล้านแล้ว น่าจะไม่เดือดร้อนอีกแล้วสบายไปทั้งชาติ เอฟ ซี ขาเปที่ต่างประเทศยังเหนียวแน่น โควิดรอบนี้หนักกว่าเดิม คงไม่มีใครไปแล้วล่ะ มีเงินแล้ว เขาคงไม่เดือดร้อนแล้วค่ะ เวรกรรมคนเนรคุณ แต่ที่หลอกสังคมไว้ อยู่ได้อีกนาน ดาราเหี้ยอะไรวะ ช่องสามจ่าเขาก็กลับแล้ว คงค่อยๆทยอยกลับ เห็นหน้าเครียดเครียดนะ เข้าไปดูแว็บเดียวฮ่าฮ่า ใครจะไปนักหนาไกลโพดโพด ไม่ต้องการความรักความเมตตา ถ้าจะไหว้พญานาค เขาไปถ้ำนาคา หรือคำชะโนดดีกว่า ไหนของจริง ไหนของปลอม เปลือกแม้แต่กล้วยอย่างแพงเลย สำคัญตัวผิดไปนิด กรรมกำลังทำงาน ตั้งแต่เทหมอปลาแล้ว คนเราถ้าไม่มีสัจจะ ทำอะไรก็ไม่เจริญ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจ้า หรือว่าเวรกรรมกำลังทำงานคะ แล้วก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยมีใจความว่า ตอนไปเพชร ทีแรกแองเจิลซื้อตั๋วให้เฉพาะคู่ผัวเมีย เมียบอกให้ซื้อเพิ่มอีกสามที่ เพราะนางจะเอาสองชันไปด้วยแล้วบอกว่าจะเอาเงินสดไปจ่ายให้ที่เพชร แต่ตั้งแต่ไปถึงจนวันกลับไหนละเงิน ไม่เคยถามซักเอ๊ะว่าค่าตั๋ว ห้าที่นั่งนั้นเท่าไหร่ มากไปกว่านั้น สั่งเขาซื้อตั๋วเครื่องบินให้ แต่ดันทิ้งตั๋ว เอารถไปจ้า พวกมึงได้เงินมาด้วยการรับบริจาค คนหยิบยื่นให้ไม่ขาดสาย หาเงินง่ายจัง แต่คนอื่นที่จ่ายให้นั้น เขาต้องหาด้วยน้ำพักน้ำแรง มันต่างกันนะ รับจนชิน ความเกรงใจ เป็นหามีไม่ พรุ่งนี้กูจะไปเลือกเอารูปปั้นสักสิบชิ้น ให้เขาขนใส่รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อไปส่ง ค่าขนส่งก็ให้คนให้จ่ายเองนะ กูได้จนชินจ่ายไม่เป็นจ้ะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น ส่งรูปปั้นงูเห่านั้น ให้มันไปกราบไหว้ ผีเน่ากับโลงผุ เหมาะสมแล้วกับสองผัวเมียคู่นี้ พวกมันจะเป็นตำนานเรื่องเลวๆไปอีกนาน อีค่อมนี่สิร้ายที่สุด ทุเรศ สันดานก็แย่ เห็นแก่ตัวความเกรงใจคงไม่รู้จัก สันดานแบบนี้ หมอกับเมียไม่ควรคบ และให้ใจแล้วค่ะ โลกนี้อยู่ยากมาก กูว่าอีแหล่ร้าย แล้วอีนั่นร้ายเงียบ อีนี้ร้ายแบบหน้าด้าน อันอยากอายตอนไปขอนอนบ้านน้ำร้อน เขาไม่ให้ไปนั่นนะ อยากอายแทนเนาะ มีแบบนี้ด้วยหรือโอ้ยโอ้ยรับไม่ได้ ไร้ความรับผิดชอบ เพียงแค่สะกดคำว่าความเกรงใจคงจะไม่มีแล้วนะ อายแทนเด้ ตอนเขาให้ใจทำเป็นเหลิง อะไรต่ออะไรจ่ายให้หมด พอเขาถอยถอดใจ กับง้อซะฮ่าฮ่า เชิญมึงทั้งสองพากันวิ่งเต้น เวอร์ต่อไปเถอะจ้าฮ่าฮ่า คนมันกลับกรอก เชื่อไม่ได้ มันเหมือนชาวนากับงูเห่า ถ้าหมอปลาคุณน้ำฟ้า กลับโอสองผัวเมียอีก ค่อยก็หมดคำสีว่าวก็จบข่าว กูขอยอมกราบเท้าหมอปลากับคุณน้ำฟ้าเลยจริงๆ ขอแค่อย่าใจอ่อน กลับไปช่วยอีก คนมันหลงกลิ่นเงิน แถมหลงตัวเองด้วย สาแก่ใจนัก มันกล้าหรือโอ้ยหมอปลาพี่น้ำฟ้าอย่าใจอ่อนนะ ขี้มันเหม็น อย่าไปไกล ถอยออกมาดีแล้วค่ะ นิสัยคนแบบยานพ่อกับยานแม่ของเรา เป็นคนง่ายๆ จิตใจดี แต่เป็นคนเด็ดเดี่ยว หากหวังดีช่วยเหลือก็ทำจริงๆ ถือวาจาสัจจะเป็นที่หนึ่ง แต่หากไม่เห็นคุณค่า น้ำใจของเขา ก็จะเป็นเหมือนที่เราได้เห็นตามข่าว ที่ผ่านมานั่นเอง โชคดีขนาดไหน ที่มีสิ่งดีๆ ที่สุดอยู่แล้ว แต่ทำเป็นเหลิง ไม่เห็นคุณค่า เหมือนสุภาษิตที่ว่า ไก่ได้พลอย ตอนจบก็คงโดน อย่างจนเกรียม แน่ๆ จะรอดู คิดดีๆนะว่า ผ่านมาเขาเป็นยังไง ทำอะไรกับเราไว้บ้าง ชาวนากับงูเห่า ควายลืมตีนจ้า ควรดีใจและรักษามิตรภาพที่ดี ไว้อีกนานๆ เราเป็นใครเหรอ จะพูดไปไม่น่ามาเกี่ยวข้อง ช่วยเหลือด้วยซ้ำว่ามะ แต่เพราะคนเขาจิตใจดี เขาสงสาร แต่ดูการกระทำ พฤติกรรมดี จะบอกอะไรให้อย่างนะ บางทีโอกาสมันก็มีมาครั้งเดียวค่ะ อาจจะไม่มีครั้งต่อไปอีก งานยังจะตามมาอีกเยอะ ไม่ฉลาดเลย มีคนช่วยตามหาคนร้าย ตัวเองจะได้หลุดจากตรงนี้ไม่เอา ไปเลือกพี่น้องเมีย เลือกสร้างอะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะเอาตัวเองให้พ้นคำพูด ดูถูก ถากถางต่างๆ เออ ดีล่ะ ถอยออกมาดีแล้วค่ะ คุณน้ำฟ้า คุณหมอปลา เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ